Though you've fallen from the throne, fluid is your glow. Visions come alive. Morning sun will come again. I can feel it in my soul. Till that love and
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวเด่นอีกหนึ่งตัวมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็น All New Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Single Cab นะครับ สี ยู ยี่สิบแปด สีเทาดำคันนี้นะครับ ทำการ set up ช่วงล่างแล้วก็การติดตั้งตัวถังกระบะดั้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จัดทรง fitment นะครับ ถือว่าลงตัวกับการใช้งาน แล้วก็ลงตัวกับความหล่อนะครับ ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียด detail ของการทำรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกในการที่จะเลือกนะครับรถแต่ละยี่ห้อในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวด้านหน้าตัวนี้เราได้ทำการ set up ลงไปนะครับล้อแม็กด้านหน้าก็จะเป็นลายพิเศษตัวนี้ก็คือจะเป็นลาย แซด ศูนย์ สาม นะครับ ขอบ สิบหก นะครับ รัดด้วยยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ที นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวลาย เอ็ม ที ของคอสวินนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่ามีผ้าใบนะครับที่หนาถึง สิบ ชั้น แล้วก็มี เอกลักษณ์ในการใช้งานถือว่าทั้ง on-road ก็ดีนะครับ แล้วก็ทางออฟโรดก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเหมาะสมกับการใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ส่วนตัวถังนะครับ กระบะดั้มที่เราทำการ set up ลงไปนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นกระบะดั้ม RRS นะครับ ซึ่งการดีไซน์หรือเอกลักษณ์ของตัวกระบะดั้มของเราก็จะเป็นตัวนะครับพิเศษของเราอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากการดีไซน์หรือการออกแบบตรงนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของทางบริษัทของเรานะครับ ที่ทำการดีไซน์แล้วก็ออกแบบโครงสร้างต่างๆ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็สวยงามไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวถังกระบะนะครับ ก็จะมีมิติตัวถังกระบะอยู่ที่ความสูงนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ แล้วก็มีความยาวตัวหัวกระบะถึงท้ายกระบะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็มีความกว้างของตัวถังกระบะนะครับ ที่เมตรแปดสิบนะครับคำว่าเมตรแปดสิบตัวนี้เราขยายตามตัว body หัวเก๋งนะครับ ซึ่งเนื่องจากตัว body ของตัว Mitsu All New ตัวนี้นะครับ จะมี body ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราทำการ set up ตัวถังนะครับ ให้ match กันกับตัว body หัวเก๋งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาชมตัวรายละเอียดในการที่ ขึ้น dump ให้ดูก่อนนะครับ ตัวมิซูนะครับ นานๆทีเราจะได้มี ออกมารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ตัวลักษณะการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น dump ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราไม่ติดเครื่องก็สามารถขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้พลังไฟฟ้าของเราก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ ขึ้นช้าจนเกินไปนะครับ หรือไม่ได้ลงช้านะครับ บอกได้เลยว่ามีความรวดเร็วในการขึ้นแล้วก็การลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดรับน้ำหนักในการยกนะครับ พิกัดได้ไม่ต่ำกว่า สาม ตันอย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมทำการกดขึ้นให้ดูนะครับผม โอเค นี่ก็ขึ้น ตั้งฉากเรียบร้อยนะครับ ในการเซตตัวถังนะครับ ให้ตัวกระบอกนะครับ ให้มีหนึ่งละจุดทวงจุดทวงศูนย์กลางที่ดีนะครับ เพื่อจะทำให้สินค้านั้นเทลงหมด แล้วก็ทำให้การยกนั้น balance กับตัว body และก็ช่วงล่างนะครับ เพื่อจะไม่ให้นะครับไปเป็น แรงกดส่วนใดส่วนหนึ่งมากจนเกินไปนะครับ ในการ set up ตัวกระบอก dump ของเรานะครับ แล้วก็ฐานคัสซี dump ต่างๆนะครับ ซึ่งเราได้ทำการนะครับ set up ได้อย่างลงตัว แล้วก็มีการ test น้ำหนักนะครับ ในการยกนะครับ สินค้าแล้วก็วิ่งทดสอบมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะ ทำการติดตั้งแล้วก็เอาออกมาขายนะครับจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของ body ต่างๆ แล้วก็ระบบ safety นะครับ ในการที่เราจะมีระบบป้องกันต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ safety ของตัวสวิตช์ตัดไฟนะครับ ตัวนี้หากเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ มอเตอร์ไฟลัดวงจรนะครับทำให้มอเตอร์นั้นมีปัญหาเราสามารถที่จะตัดไฟเพื่อจะไม่ให้เลี้ยงเข้าที่มอเตอร์ด้วยการที่จะถอดสวิตช์ตัวนี้ออกนะครับ พอถอดสวิตช์ออกก็จะไม่มีการทำงานของระบบไฟนะครับ เพราะไม่มีไฟเข้าไปเลี้ยงมอเตอร์แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ถ้าเผื่อเราใส่เข้าไปนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็จะกลับมาใช้งานนะครับปกติ นะครับ ขึ้นหรือลงก็จะปกตินะครับ โดยการที่เรา set up นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือตัวมอเตอร์ตัวนี้เราได้สั่งประกอบเข้ามานะครับ เป็นตัวการสั่งทำโดยสเปคที่เราเป็นคนกำหนดนะครับ เพื่อให้ match กับตัวกระบอก dump เพื่อจะได้รับแรงยกนะครับ ได้เต็มที่นะครับ ก็คือบอกได้เลยว่าสินค้าที่ยกได้นั้นนะครับ มากกว่า สาม ตันอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวถังเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูช่วงล่างกันนะครับ คันนี้นะครับพิเศษเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นตัวช่วงล่างเพลาลอยนะครับ เนื่องจากลูกค้าตัวนี้เลือกใช้ตัวเพลาลอย ห้า ตันนะครับ เราได้ทำการเซตลงไปด้วยยางนะครับ เลือกใช้ของตัวคอสวินนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นยางผ้าใบหนา สิบ ชั้นนะครับ ขนาดยางก็จะเป็น สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ เป็นลาย เอ็ม ที นะครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็นแม็กเพลาลอยนะครับ เนื่องจากแม็กเพลาลอยที่ เป็นขอบ สิบหก นี้มันไม่มีนะครับ เราได้ทำการนะครับดีไซน์ร่วมกับเลนโซ่นะครับ เพื่อจะผลิตตัวล้อแม็กตัวนี้ออกมา เพื่อจะให้รองรับน้ำหนักในการใช้งานนะครับ ตั้งแต่เราติดตั้งมาก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เรื่องของการใช้งานนะครับ เพราะล้อแม็กตัวนี้มันมีความกว้างถึง แปดจุดห้า นะครับ ทำให้ตัวหน้ายางนั้นนะครับ ไม่มีการกดที่ขอบมากจนเกินไปทำให้ตัวหน้ายางนะครับ กับตัวล้อแม็กขยายได้ match กันทำให้การใช้งานนั้นสมส่วนสมดุลนะครับ ผมก็เลยบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วนะครับกับการใช้งานนะครับ แล้วก็มาดูสเต็ปแหนบของตัว RRS ของเรานะครับ ซึ่งแหนบตัวนี้ก็จะเป็นตัวแหนบสเต็ปสองชั้นนะครับ ที่เราได้ทำการ set up ลงไป แล้วก็มีการทดสอบการใช้งานแล้วครับ ว่ามัน สามารถที่จะใช้งานได้ดีทั้งรถเปล่าแล้วก็รถหนักนะครับ ตัวนี้ก็คือบอกได้เลยว่าก่อนที่จะทำการนะครับ set up ชุดนี้ลงไปเราได้ทำการ test ทดสอบจนถือว่าผ่านแล้วนะครับ ถึงได้ทำการติดตั้งแล้วก็นำไปให้ลูกค้าใช้งานนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมลง dump ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวลง dump ให้ดู นะครับ ในการลง dump นะครับ ผมถือว่ามันก็ รวดเร็วนะครับ ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ ผมตรงนี้ก็คือถ้าลงเร็วกว่านี้ก็ผมว่ามันก็ ไม่ได้ ทำให้เวลาที่เราใช้นะครับ เกิดประโยชน์กว่านี้นะครับ ในการลงตัวนี้ผมว่ามันก็ประมาณ สิบ วินะครับ ก็คือถือว่าผ่านในการที่จะ ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ผมว่านะ แล้วก็ในเรื่องของนะครับ fitment ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแล้วก็ช่วงล่างตัวนี้ถือว่าได้จัดได้ลงตัว match และก็เหมาะสมแล้วก็ความหล่อผมว่าถือว่าลงตัวครับผมสำหรับ All New Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกระบะดั้ม RRS นะครับ นึกอยากจะติดตั้งหรืออยากจะซื้อรถสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ายไหนนะครับ เราพร้อมบริการนะครับ ก็ฝากเราด้วยนะครับกระบะดั้ม RRS นะครับ บริษัทของเรานะครับ มีทั้งรับติดตั้งและก็จัดจำหน่ายรถสำเร็จพร้อมใช้ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถมือสองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่านำมาเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ว่ามิตซูนะครับทำออกมาแล้วมีรูปทรงแบบนี้แหละนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยดั้ม RRS ครับผม